อาเมฆจะไปไหน อาเมฆ ปล่อยดวงใจนะคะปล่อยปล่อย ปล่อย
หยุดพูดแล้วมาดิ
อาเมฆ ปล่อยสิ ไม่ไป อาเมฆอาเมฆมอบตัวเถอะนะคะโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
ไม่มีทาง ฉันไม่มีทางมอบตัวตำรวจเด็ดขาด
แต่มันดีกับตัวอาเมฆเองนะคะอาเมฆ
หุบปากได้เลยมาดิ
บอกให้ไป อาเมฆอาเมฆไปไป ไป
โดดลงไปซะ จะโดดเองหรือฉันโยนลงไปฮะ
อาเมฆเป็นบ้าไปแล้วเหรอ อาเมฆจะฆ่าดวงใจทำไม ไป
ทำไมอะล่ะ เพราะแกเป็นลูกพี่มาสุยังไง พ่อรักแต่พี่มาสุ มีอะไรก็ให้พี่มาสุ ให้แต่ครอบครัวแก ไม่เคยคิดถึงหัวจิตหัวใจฉันเลย
พี่สิงโต ดูนี่สิ กิ่งไม้หัก รอยยังใหม่อยู่เลยอะ
ดวงใจน่าจะไปทางนี้ไปเร็วเสือ
โดนลงแกเองเลย
อาเมฆมอบตัวเถอะนะคะ ดวงใจจะรอ รอวันที่อาเมฆออกมา เราจะได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งหนึ่งอะ
ฉันไม่เชื่อหรอกแกโกหก
ดวงใจพูดจริงๆนะคะอาเมฆดวงใจขอร้องมอบตัวเถอะ
อาเมฆครับ มอบตัวเถอะนะครับ โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
ไม่มีทาง ถ้าฉันมอบตัว ก็แสดงว่าฉันผิดเลย ฉันไม่มีทางยอมติดคุกเว้ยให้ฉันติดคุกจะตายดีกว่า
อาเมฆ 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 อาเมฆ
BUGABOOINTER